ในการแข่งขันช่วงที่ผ่านมานั้นก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเกาหลีใต้เองเขาก็พยายามที่จะพัฒนาและก็ยกระดับ การเล่นของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบในรอบรองชนะเลิศนั้นก็เอาชนะมาเลเซีย ซึ่งในอดีตนั้นก็คือคู่ปรับสำคัญของทีมชาติไทยมาได้ครับ เป้าหมายสำคัญของเกาหลีใต้ก็คือเอเชียนเกมที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้นั่นเองครับ เล่นในบ้านด้วยนะ ก็อยู่ที่ว่านักตะกร้อไทยเรานะครับ จะเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็ ถึงช่วงเวลาแข่งนั้นสภาพร่างกายจะเป็นแบบไหน สภาพจิตใจจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีสมาธิ มุ่งมั่นกับเกมการเล่นมากน้อยขนาดไหนครับ วันนี้ประธานในพิธีปิดของการแข่งขันเซปักตะกร้อ ชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพก็คือพระท่าน สุภชัยผู้งามองคมนตรีนะครับ ผู้แทนพระองค์ ก็ยังถือว่าเป็นชนิดกีฬาที่มีแฟนๆกีฬานั้นให้ความสนใจแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนักตะกร้อกันเยอะนะครับ ปีนี้แข่งในกรุงเทพมหานคร ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เองก็มีแฟนๆตะกร้อมาชมกันแน่นนะปีที่แล้วที่อุดรธานีนั้นก็แน่นขนาดเลยครับ พื้นที่ของสนามมีเท่าไหร่นี่แฟนๆตะกร้อชาวจังหวัดอุดรธานีไปให้กำลังใจกันเต็มพื้นที่ไปหมดนะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะครับ ซึ่ง แข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพปีนี้ อย่างที่เรียนทราบว่ามีทั้งหมด 25 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ทั้งออสเตรเลีย อินโดนีเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ บรูไน ญี่ปุ่น บราซิล บังคลาเทศ กัมพูชา ลาว อิหร่าน พม่า จีน ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไต้หวัน เกาหลีใต้ เนปาล เยอรมัน สหรัฐอเมริกา ศรีลังกา สวิตเซอร์แลนด์ อินเดีย และก็ ประเทศไทยเจ้าภาพ สมาคมตะกร้อเองก็พยายามที่จะผลักดันให้กีฬาเซปักตะกร้อนั้นแพร่หลายไปยังทุกๆทวีปทั่วโลกนะครับ
Pak Lukman, kurang nggak? Pas. Pas ya?
ประเภททีมชุดชายนั้นในรอบรองชนะเลิศไทยเรา เอาชนะ อินโดนีเซียนะครับ ในขณะที่เกาหลีใต้ชนะมาเลเซีย ส่วนทีมหญิงไทยในประเภททีมชุดนั้นก็เอาชนะอินโดนีเซีย 2 ทีมรวดเช่นกันครับ โดยทีม A ชนะไป 21-16 21-12 แล้วก็ทีม B ชนะไป 22-20 แล้วก็ 21-9 สมพรใจสิงห์คนครับ อยู่ด้านหลังคนถือป้ายนะ วันนี้ไม่ได้ออกแรงครับเพราะว่าอาจารย์กมลตังนิหงส์นั้นวางเอาไว้ให้เล่นในทีม4
กราบเรียน นายสุภชัยผู้งาม องคมนตรี ผู้แทนพระองค์ กระผมนายบุญชัยหล่อพิพัฒน์เลขานุการคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Kings Cup ครั้งที่ 29 ในวันนี้ การจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นมา โดยมีประเทศต่างๆส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 25 ประเทศคือ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศไชนีสไทเป สหพันธรัฐสวิส ประเทศบราซิล สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐอินเดีย สาธารณรัฐอิสลาม อิหร่าน สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ประเทศมาเลเซีย ราชอาณาจักรกัมพูชา สหพันธ์สาธารณรัฐ สหรัฐเยอรมนี สหพันธรัฐประชาชนบังคลาเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐออสเตรีย สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ประเทศเนการาบรูไนดารุสลาม และประเทศไทย บัดนี้ การแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ด้วยความเรียบร้อย คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมทั้งหน่วยงานเอกชนที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ ในโอกาสนี้จึงใคร่ขอประทานกราบเรียน ผู้แทนพระองค์ มอบโล่ขอบคุณให้ผู้การสนับสนุนการจัดการแข่งขัน ถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล ให้แก่เจ้าหน้าที่และนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันตามลำดับดังนี้ เซปักตะกร้อ ประเภททีมชุดชายชิงถ้วยพระราชทาน ชนะเลิศ ได้แก่ประเทศไทย
ทีมไทยนะครับ ก็มีคุณไพโรจน์ รุ่งโรจน์อาชานะครับ ขึ้นรับมอบ ขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานจากองคมนตรีผู้แทนพระองค์พระท่านสุภชัยผู้งามครับและนี่คือผู้จัดการทีมครับ คุณธวัช กุมุตพงษ์พานิชนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ อาจารย์กมลตันกิมหงฮะ แล้วก็ตามด้วยสตาฟโค้ชนะครับสมพรสัญญบุตรครับอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย นภาแตงโตครับ แล้วก็ตามมาด้วยนักกีฬานะครับ สมพรใจสิงห์ขนนี่ก็เป็นนักตะกร้อจาก ทีมกาญจนบุรีนะครับในการเล่นให้กับตะกร้อไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับในขณะที่ภัทรพงษ์ยุพดีก็เล่นให้กับกรุงเทพธนบุรีครับ อภิรักษ์พรหมณีนี่เล่นให้กับนครปฐมนะครับ เป็นจ่าเอกอภิรักษ์ พรหมณีนะครับ และนี่สุริยันเปชานครับ ตะกร้อไทยลีกฤดูกาลนี้ไปเล่นให้กับอุบลราชธานี คว้าแชมป์คิงส์คัพมา หลายสมัยครับ สุภชัยมณีนาถนะครับ แล้วก็สมพรชัยเขาแก้ว คว้าแชมป์คิงส์คัพสมัยนี้เป็นสมัยที่ 12นะครับ ศิริวัฒน์สาขา ซ้ายสั่งตายนะฮะ อนุวัฒน์ชัยชนะก็อย่างที่เรียนทราบไปนะครับว่าได้แชมป์คิงส์คัพครั้งนี้เป็นสมัยที่ 7 นะครับ ก็มี นักตะกร้อดาวรุ่งนะครับอัศรินวงโยธานะครับ
รองชนะเลิศ
ก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยสุยนต์กุลพิมลครับและนี่ครับ
ได้แก่ ประเทศเกาหลี
ซ้าย ยาวเป็นใหญ่ครับสุทธพงษ์คำจันทร์ รองแชมป์ในประเภททีมชุดครับเป็นเกาหลีใต้นะฮะ อย่างที่เรียนทราบว่าเขาพัฒนา ฝีเท้าขึ้นมาได้ เยอะมากนะครับ จากว่าครับ เกาหลีใต้เขาเป็น จะอย่างที่เราทราบกันนะครับเป็น ประชาชนนั้นถือว่าเป็นบุคลากรที่มีวินัยนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเอาจริงเอาจัง 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยจากกมลตังหงมาบอกว่า คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวคือเกาหลีใต้หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อนะแต่ถึงวันนี้ นักตะกร้อจากเกาหลีใต้ก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วนะครับว่าเขาเอาจริงและพัฒนาจริง จ้างโค้ชฝีมือดีๆนะครับไปฝึก นักตะกร้อเขาตั้งแต่ในระดับ มัธยมนะครับ เพื่อที่จะสร้าง นักกีฬาเขาให้กล้าขึ้นมาสู่ในระดับทีมชาติแล้วก็สู้กับชาติที่ ได้ชื่อว่าเป็นมหาอำนาจอย่างไทยมาเลเซียนะครับ และตอนนี้เขาสำเร็จแล้วหนึ่งขั้นนั่นคือการเอาชนะมาเลเซียได้แล้ว ในเอเชียนเกมก็อาจน่าจะเป็นชุดนี้แหละครับ ในทีมซีเขามีจองยังมันฮงซุงยอนนะครับคิมยุนจุน ในขณะที่ในทีมเอเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นฝีเท้าครับ
อันดับ 3 ได้แก่ประเทศ
หลังจากเสร็จสิ้นในช่วงของพิธีการ
อินโดนีเซียและประเทศมาเลเซีย
อินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งเหมือนกันครับที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้ค่อนข้างดี เจอกับมาเลเซียนี่มาเลเซียก็ไม่ใช่ว่าจะชนะอินโดนีเซียได้ง่ายๆนะครับใน ช่วงเวลานี้ ประเทศไทยเราเองที่ พัฒนาขึ้นมาจนอาจจะ เรียกว่าชาติอื่น ตามทันยากก็ตรงที่เรามีตะกร้อลีกนี่แหละครับ นักตะกร้อไทยเราเองก็มีโอกาสได้ลงเล่นต่อเนื่องเป็นประจำ ทุกๆสัปดาห์ในช่วงเวลาที่มีการแข่งขันมันก็ทำให้สามารถที่จะพัฒนาฝีเท้าตัวเอง ได้ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่ามันมีแมตช์การแข่งขันที่ต่อเนื่อง ซ้อมตลอดปีกับแข่งขันตลอดปีนี่ต่างกันฮะ เวลาซ้อมนั้นก็ มันไม่ได้เจอกับสถานการณ์ของการแข่งขันที่จริงจังนะครับ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันก็แตกต่างกัน เรื่องของสภาพจิตใจเวลาที่ลงไปเล่นในสนาม มันก็ไม่เหมือนกันครับโดยเฉพาะยิ่งตะกร้อไทยลีกบ้านเรานั้นมีการแข่งขันในระบบที่เรียกกันว่าเป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือน นักตะกร้อไทยเราเองก็ได้ฝึกฝนในเรื่องของสภาพจิตใจไปด้วยทั้งการเล่นในฐานะที่เป็นทีมเหย้ากับการเล่นในฐานะที่เป็นทีมเยือนนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของเสียงเชียร์ มาเลเซียครับ ก็เป็นช่วงที่เขาก็ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อที่จะ ทวงความยิ่งใหญ่ของตัวเองกลับคืนมานะครับ มีการ จ้างเอา อดีตนักตะกร้อไทยเราโค้ชไทยเรานะครับอย่างประเวศแซ่จังหรือว่าประเวศอินทรานะครับไปเป็นโค้ช ฝึกสอน นักกีฬาทีมชาติมาเลเซีย เป็นช่วงๆนะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันครับถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะ ลดในเรื่องของความขัดแย้ง ภายในของตัวเองไปได้นั้นมาเลเซียจะกลับมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ยูดองยังนะครับ โค้ชของเกาหลีใต้ ก็เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับสำหรับมาเลเซียชุดนี้กับชุดเมื่อปีที่แล้วที่ไปแข่งที่อุดรธานีเองก็มีปรับเปลี่ยนกันหลายคนเหมือนกันฮะ
อยู่ตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เผื่อออกกล้องช่องสอง
ในขณะที่อินโดนีเซียเองเขาก็มี ทีมเก่งของเขานะครับ ซึ่งในการแข่งขันเซปักตะกร้อ ในกีฬาซีเกม ครั้งที่ 26 ที่อินโดนีเซียที่ปาเลมบังนั้น
ผู้ให้การสนับสนุน
ก็เรียกว่านัก
บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัด
ตะกร้อไทยของเรากว่าที่จะเอาชนะอินโดนีเซียที่ปาเลมบังได้นี่ก็เหนื่อยฮะ เป็นการมอบโล่ให้กับผู้สนับสนุนนะครับ
ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ บริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด บริษัทโอสถสภาจำกัด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. และบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชน กราบขอบพระคุณยิ่ง
ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมเทปบันทึกภาพการแข่งขันใน คู่ของทีม A ครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ซึ่งผลนั้นทราบไปแล้วแต่ว่ามาดูนะครับว่าทีมไทยเราเอาชนะเกาหลีใต้ได้อย่างไรพักกันแป๊บเดียวครับ
320 บาทค่ะ